สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กผ่านศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศโดยกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ มาเริ่มกันที่ดูสถานการณ์นะครับโดยภาพรวมของประเทศนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Air for Thai นะครับสำหรับพื้นที่ภาคใต้และก็พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับสถานการณ์โดยรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจนถึงดีมากนะครับสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างดีเลยขยับขึ้นมาดูกันที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับวันนี้นะครับสถานการณ์และสถานการณ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ถือว่ายังคงเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากเมื่อวานเล็กน้อยนะครับเนื่องจากลมที่พัดเข้ากรุงเทพนะครับยังเป็นลมตะวันตกนะครับประกอบกับวันนี้นะครับ เกิด อุณหภูมิผกผันนะครับใกล้ผิวพื้น ส่งผลให้เป็นลักษณะเหมือนมีฝาชีครอบนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครฝุ่นละอองเนี่ยก็เลยไม่สามารถฟุ้งกระจายออกไปจากพื้นที่ได้นะครับ ขยับขึ้นมาดูกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานกันบ้างนะครับสถานการณ์โดยรวมสำหรับภาคอีสานวันนี้นะครับ ภาคอีสานก็มีแนวโน้มที่จะขยับสูงขึ้นนะครับโดยจังหวัดที่ยังคงต้องเฝ้าระวังก็คือจังหวัดที่อยู่ติดชายแดนนะครับอย่างอุบลราชธานีและก็นครพนมนะครับที่ตอนนี้เป็นสีแดงครับ ขึ้นมาดูที่พื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดภาคเหนือกันบ้างนะครับวันนี้นะครับพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดภาคเหนือเนี่ยสถานการณ์เนี่ยถือว่าขยับสูงขึ้นจากเมื่อวานนะครับโดยจังหวัดที่ ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดก็คือจังหวัดเชียงรายนะครับที่ค่ารายชั่วโมงตอนนี้พุ่งขึ้นไปสูงค่อนข้างสูงเลยนะครับ ซึ่ง พื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคเหนือเนี่ยสาเหตุที่สถานการณ์เนี่ยยังคงแย่อยู่นะครับเพราะว่ายังคงพบเจอการเผาในพื้นที่นะครับรวมถึงลมที่พัดเข้าประเทศนะครับยังคงเป็นลมตะวันตกนะครับแล้วก็ประกอบกับจุดความร้อน รอบๆพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยยังคงสูงขึ้นนะครับ เรามาดูข้อมูลจุดความร้อนจากจิสด้ากันบ้างนะครับวันนี้เราพบข้อมูลจุดความร้อนทั้งสิ้น สองพันหกร้อยหกสิบหก จุดนะครับซึ่งหลักๆส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นพื้นที่ป่าเช่นเคยนะครับแต่ว่าพื้นที่ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็วันนี้พบขึ้นมาสูงมากขึ้นจากเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยก็คือพื้นที่นาข้าวนะครับที่วันนี้เราพบกว่า สามร้อย จุดแล้วก็พื้นที่ข้าวโพดนะครับที่วันนี้เราพบมากกว่า สี่ร้อย จุดเลยครับ เรามาดูกันที่สถานการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วันกันบ้างนะครับ พื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าอัตราการระบายอากาศที่ยังค่อยๆต่ำลงนะครับที่ในในอนาคตเนี่ยยังต่ำลงนะครับประกอบกับถ้ายังคงพบเจอจุดความร้อนในประเทศแล้วก็รอบประเทศเนี่ยยังคงสูงสูงอยู่สถานการณ์ก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะรุนแรงต่อเนื่องนะครับสำหรับพื้นที่ภาคอีสานนะครับสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับในช่วงอีก สองถึงสาม วันข้างหน้านะครับเนื่องจาก กรมอุตุนะครับได้แจ้งเอาไว้แล้วว่าในช่วงอีก สองถึงสาม วันล่วงหน้าเนี่ยจะมีฝนตกนะครับก็อาจจะช่วยให้สถานการณ์เนี่ยช่วยบรรเทาลงได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศนะครับอยากจะขอความร่วมมือทุกท่านนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดการปลดปล่อยฝุ่นละอองนะครับสามารถทำได้โดยนะครับหมั่นบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์ของท่านนะครับให้อยู่ในสภาพที่ดีอย่างสม่ำเสมอนะครับ ร่วมกันใช้รถโดยสารสาธารณะนะครับเพื่อที่จะลดปริมาณการจราจรบนท้องถนนนะครับและที่สำคัญเลยนะครับหยุดการเผาในที่โล่งทุกชนิดนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเรายังเจอการเผาในที่โล่งนะครับอยู่หลายพื้นที่นะครับของประเทศไทยนะครับและที่สำคัญนะครับสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและสาระสำคัญดีๆได้นะครับผ่านศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ